สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางปักหลักหน่วยบนของแอดนาคิโนนะครับ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรหลักหน่วยของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มีเลขห้าทุกท่าน หวยออกแปดหกห้าหกสาม ทางเดินเลขสูตรหลักหน่วยของอาจารย์แปดงวดหลังสุดหลุดไปหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่แปด ทุกท่าน เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่แปด แนวทางเท่านั้น พิจารณาก่อนนำไปใช้ วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนหน้านั้นผมลงสูตรหลักร้อยแล้วก็หลักสิบของอาจารย์ไปแล้วนะครับ รวมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลักร้อยของอาจารย์คำนวณได้ แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสามสี่สอง หลักสิบได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสาม ใครชอบก็ไปมัดรวม ต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ แนวทางของแอดนาคิโน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสองตัวเหนือใต้นะครับ สูตรคำนวณของแอดตีน้อย งวดที่ผ่านมาลูดไปนะครับ ใบด้านบนตรงกลาง แอดตีน้อยคำนวณได้เจ็ดกับเก้านะครับ หวยออกแปดหกห้าหกสาม ทางเดินเลขของอาจารย์ห้างวดหลังสุดมีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา เจ้าของข้อมูลคำนวณได้แปดกับศูนย์นะครับ แปดกับศูนย์ แนวทางเด่นเหนือใต้นะครับ เลขเด่นสองตัว งวดใหม่ได้แปดกับศูนย์ใครถามหามาแล้วนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรคำนวณ บนนอนมางวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ มาครบบนเลยทุกท่าน มีห้ามีหกแล้วก็มีแปดนะครับ หวยออกแปดหกห้ากลับมาเดินต่อนะครับหลังจากงวดก่อนหน้านั้น หลุดไปนะครับ ทางโดยเลขสูตรนี้ของอาจารย์ห้างวดหลังสุด หลุดไปหนึ่งเข้าสี่ งวดใหม่คำนวณได้สองห้าหกแปดเก้านะครับ สองห้าหกแปดเก้า แนวทางบนนอนมาของแอดตีน้อยทุกท่าน วันที่ก็บนสุดเลยนะครับวันที่หนึ่งเดือนเก้า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดตีนะครับใบนี้สูตรคำนวณสิบหน่วยบน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับสูตรนี้ มีเลขหกนะครับงวดก่อนเข้าหลักสิบ หวยออกแปดหกห้าหลังจากงวดก่อนหน้า หลุดไปนะครับ ทางด้วยเลขห้างวดหลังสุดเข้าสี่หลุดหนึ่ง งวดใหม่ก็ใบด้านบนนะครับพื้นหลังสีดำ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสามแปดเก้าทุกท่าน ศูนย์หนึ่งสามแปดเก้าใบนี้สอนอบนนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรคำนวณสนด้านล่างสนด้านล่างของอาจารย์งวดก่อน มีเลขหกนะครับเข้าหลักสิบหวยออกหกสาม สูตรล่างของอาจารย์ยังไม่หลุดนะครับหกงวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับคำนวณได้ศูนย์หนึ่งแปดหกเก้า ตามนี้ทุกท่าน สนล่างของอาจารย์ได้ศูนย์หนึ่งแปดหกเก้า ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบบน เลขเด่นแบบสามตัวของแอตตะนะครับอาจารย์บอกว่าเริ่มงวดแรกทุกท่าน คำนวณได้หกหนึ่งสี่นะครับหกหนึ่งสี่ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเริ่มงวดแรก ต่อมาก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยบนเลขเด่นตัวเดียวสูตรนี้ก็เริ่มงวดแรกเหมือนกันนะครับหนึ่งกันยา เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขหกนะครับคำนวณได้เลขหก หน่วยบนเลขเด่นตัวเดียว อีกหนึ่งใบของอาจารย์ก็จะเป็นสูตรหน่วยล่างนะครับเลขเด่นสองตัว สูตรนี้ก็เริ่มงวดแรกเหมือนกันนะครับ งวดใหม่คำนวณได้เจ็ดกับแปดทุกท่านเจ็ดกับแปด มาต่อกันที่โครงสร้างสามตัวด้านบนของแอดชายกูลหลักร้อย อาจารย์คำนวณได้หนึ่งสี่สามแปดนะครับหลักสิบได้ศูนย์กับหนึ่ง หลักหน่วยได้หกเจ็ดเก้าสี่ สองตัวของอาจารย์ ให้มาเป็นแนวทางสี่ชุด มีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ สองบรรทัดด้านล่างจะเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับ มีสี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งหนึ่งหกนะครับ อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลด้านล่างงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่นะครับ ตัวเด่นของอาจารย์มีเลขสาม ข้อมูลชุดสองตัวของอาจารย์ทำได้หกสามก็ เข้าตรงๆนะครับ หวยออกแปดหกห้าหกสาม สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ เก้าสี่เจ็ดหนึ่งนะครับเก้าสี่เจ็ดหนึ่ง เด่นสุดของอาจารย์ก็เห็นจะเป็นเลขสี่ ตัวรองก็คือเลขเจ็ดนะครับ ชุดที่ตัวเด่นของอาจารย์ทำได้ เลขสี่นะครับก็มีสี่สี่ สี่แปด สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่เจ็ด ชุดรองนะครับคำนวณได้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดแปดทุกท่าน แนวทางของแอดชายคูณนะครับใบนี้เป็นข้อมูลด้านล่าง มาต่อกันที่ เด่นล่างเลขเด่นสองตัวที่มาพร้อมกับชุดนะครับ สูตรคำนวณของแอดกลม งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ สองกับสี่นะครับหวยออกหกสาม งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับ งวดที่ออกห้าศูนย์ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้หกกับสี่ ข้อมูลชุดสองตัวที่ติดหกอาจารย์คำนวณได้หก สี่ หก แปด หก เก้า หก หนึ่งแล้วก็หก หก ส่วนชุดที่ติดสี่ มีสอง สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่แล้วก็สี่ สี่ตามลำดับถูกทัน แนวทางของแอดกลมเกตนุชนะครับข้อมูลด้านล่าง มาต่อกันที่แนวทางหลักสิบ ล่างนะครับเลขเด่น แบบสามตัวสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ของหนูน้ำทิพย์ งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับเจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่งสองหกนะครับหนึ่งสองหก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้มสอนอของอาจารย์นะครับแต้มสอนอเลขท้ายสองตัวทุกท่าน คำนวณได้ ศูนย์สี่เจ็ดนะครับศูนย์สี่เจ็ด มาต่อกันที่แนวทางดับล่างของอาจารย์ฉลง เจ เค นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขเก้าทุกท่านคำนวณได้เลขเก้างวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาก็แนวทางดับบนรอนอของอาจารย์คำนวณได้เลขหนึ่งนะครับคำนวณได้เลขหนึ่ง งวดประจำที่หนึ่งกันยายนสองพันยี่สิบห้า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับล่างของแอดเป็นต้นนะครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขเก้า ก็ผ่านนะครับดับผ่านอยู่ทุกท่านหวยออกหกสาม สามงวดหลังสุดของอาจารย์ดับผ่านทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับงวดใหม่ ดับล่างของอาจารย์คำนวณได้เลขสองนะครับคำนวณได้เลขสอง งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางดับบน ดับบนของอาจารย์งวดก่อนก็ดับผ่านอยู่นะครับ คำนวณได้เลขศูนย์หวยออกแปดหกห้า สูตรดับบนของอาจารย์สามงวดหลังสุดก็ดับผ่านเหมือนกันนะครับดับผ่านทั้งสามงวด สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้เลขเก้านะครับคำนวณได้เลขเก้า วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับหนึ่งกันยาหกแปด ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ